สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะวันนี้นะครับผมเอาใจคนที่มีนาฬิกาเรือนรักเรือนเดียวนะครับผมเป็น Watch Winder รุ่น W138 ครับผมตัวนี้เนี่ยฟังก์ชันจะใช้งานง่ายนะครับเล็กกระทัดรัดมาพูดถึงดีไซน์ภายนอกแล้วก็ตัวขนาดสินค้าก่อนละกันตัวสินค้าที่มีขนาดเล็กครับอันนี้ฝ่ามือครับประมาณฝ่ามือนิดๆนะครับผมแล้วก็ดีไซน์ภายนอกของเจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นลายไม้ทั้งอันเลยทำให้ดูมีความคลาสสิกแล้วก็ดูมีความร่วมสมัยนิดๆกระจกตัวนี้เนี่ยจะเป็นกระจกกึ่งพลาสติกครับผมทำให้ไม่เกิดรอยง่ายนะครับผมตัวนี้ต่อมานะครับเดี๋ยวผมมาพูดถึงข้างในกันบ้างข้างในตัวนี้นะครับบุด้วยผ้านาโนสีครีมด้วยความพิเศษของผ้านาโนเนี่ยจะทำให้ตัวนาฬิกานะครับเกิดรอยได้ยากและที่สำคัญคือมันจะมีความนุ่มนะครับจะช่วย save นาฬิกาของคุณให้ใช้งานได้อย่างยาวนานต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องของการจ่ายไฟการจ่ายไฟของเจ้าตัวกล่องนาฬิการุ่นนี้นะครับผมสามารถใช้งานได้ถึง2ระบบอันดับแรกนะครับจะเป็นถ่าน 2A นะครับ2ก้อนก็คือใส่ถ่านด้านใต้กล่องเลยและอีกอันนึงนะครับจะเป็นระบบจ่ายไฟโดยอะแดปเตอร์นะครับสามารถเสียบอะแดปเตอร์เข้ากับไฟบ้านได้เลยนะครับผมขึ้นอยู่กับว่าคุณลูกค้าเนี่ยต้องการใช้งานแบบไหนนะครับเอาตามที่สะดวกได้เลยต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงฟังก์ชันการหมุนกันบ้างนะครับผมตัวนี้จะหมุนเนี่ยฟังก์ชันการหมุนของมันเนี่ยจะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับคือหมุน2นาทีหยุด5นาทีสลับกันไปนะครับวิธีการใช้งานหลังจากที่คุณเสียบปลั๊กหรือว่าใส่ถ่านแล้วนะครับด้านหลังเนี่ยจะมีสวิตช์ กดได้เลยครับพอกดเสร็จปุ๊บเนี่ยกล่องนาฬิกาก็จะทำงานทันทีนะครับ สามารถนำไปเป็นของฝากของที่ระลึกหรือว่านำมาใช้เองตกแต่งบ้านก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับสนใจสินค้าชิ้นไหนหรือว่าสอบถามสินค้าเนี่ยก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการอยู่สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ